สวัสดีจ้า 90เลยเหรอ ไปเลยค่ะ รักไม่มาเนาะ นี่แม่ดูประกวด
ขอบคุณมากๆนะครับ
นะครับว่าใครอยู่ใน list 32 คนบ้างนะครับ ครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณธนุ
ระบบการจ่ายสายการแข่งขันนะครับ การแข่งขันได้เนี่ยมีข้อสงสัย
ที่สมาคมนะครับก็ได้แก่ชิงแชมป์ประเทศไทย เปิดนะครับขอบคุณครับ
ที่ พี่หลอดนะครับ ปี 2564
32 หรือ 31 ของผู้หญิง นี้จนจบการแข่งขัน โดยที่จะใช้เซียมอชนะ 6-4 เซตที่ 2 นำจากมือวางนะครับก็เป็นวิชยานะครับ 3 พลภูมิ อ่านให้ดังๆหน่อยครับนะครับ 12 นะครับ และสุดท้าย 20 ถึง 24 ครับ ส่วนโปรแกรมนะครับ A B C D ลงก่อน 10 นาฬิกาตรงนะครับ A B C D ลงก่อนนะครับ 10 นาฬิกาตรงนะครับ